สวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่กันที่ตลาดมืด หน้าศาลารวมใจชน จังหวัดชลบุรีนะครับกับร้าน
สวยเลือกเลย
แซ่บซี๊ด ยำมะม่วงปูม้าชลบุรี
สั่งก่อนสั่งก่อน
หลังจากที่ ตลาดปิดเพิ่งเปิดเนาะทางร้านก็มาจำหน่ายแล้วนะครับแล้วก็ ถ้าใครอยู่ใกล้เซ็นทรัลนะครับทางร้านก็ไปจำหน่ายที่ หลังเซ็นทรัล
ยำไปเลยเนาะ
วันไหนบ้างครับ
เหตุการณ์พฤหัสเสาร์อาทิตย์ค่ะ
พฤหัสเสาร์อาทิตย์นะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านยำราคาดีนะครับ อย่างละ50ถ้าเป็นไข่แมงดาก็100 บาทนะครับ วัตถุดิบนี่ สดแน่นอน นี่นะครับ
หนูยำไปเลยนะยำเลย อันนี้ของใคร ปูม้า ลูกค้าสั่งไว้ก่อนได้นะคะ
วันนี้ออกมาขายกี่โมงครับเนี่ย
วันนี้มา2 โมงค่ะเปิดตลาดวันแรกมันจะยุ่งหน่อย
ออกมาแล้วก็พร้อมขายเลยเหรอ
พร้อมขายประมาณ4 โมงเนี่ย
อ๋อ
2 โมงต้องมาตั้งร้านแล้ว ค้าสั่งได้นะคะเลือกดูก่อนนะจ๊ะ50 บาทมะม่วงข้าวโพดใส่ฟรีกันเลยจ้า ยังขาด
จะรีบขึ้นผ้าไปไหน
มาแล้วเหรอ
เห็นบอก5:30 ขึ้นไปมีนัดใช่ไหม ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง
จะเพิ่งมานัดกันตอนนี้เลย
เนี่ยเขาบอก15 นาทีถึง
เลนๆหน่อยก็ได้นะ ไม่ต้องตรงเวลาหรอก
เพิ่งเปิดตลาดวันแรกท่านก็มาเลยเหรอ
จะหลองเลย
อันนี้ปูมีไข่ด้วยนะครับ ดูสีสันพริกครับ ลูกค้านี่เหนียวแน่นจริงนะเพิ่งมาเปิดก็มี ลูกค้าตามมาแล้ว ปูนี่ก็ สดจังเลยนะครับ
เผ็ดน้อยทั้งหมดเนาะ40 บาทค่ะ ลูกค้าเลือกดูก่อนนะคะ
ไปถ่ายนู่นมายัง
ครับ
ไปถ่ายนู่นมายัง
อ๋อ
ร้านน้องผม
เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์
ต่อด้วย
ร้านแซ่บซีดจะขาย วันอังคารกับวันศุกร์นะครับที่ตลาดมืด มาลองลิ้มชิมรสกันได้ จริงๆอ่ะทางร้านเนี่ยขายดิบขายดีอยู่แล้วนะครับ
ว่าไงคะคนสวยเลือกเลยค่ะ โทรมายังหรือว่าเพิ่งมา โอเคเลือกก่อนจ้า มาเดิม ไข่ทอดไหมคะชิ้นละ10 บาท คนสวยเอาอะไรบ้างคะ
กุ้งที่นี่จะใช้เป็นกุ้งขาวนะครับ
กุ้งอ่ะกุ้ง อันนี้รับ แยก
หนูเอายำกุ้งสด101
โอเคยำไปเลยนะเผ็ดไหมคะ
เขาไม่เผ็ดมาก
แสดงว่าคนมาจากเลยเยอะนะครับยำไปเลยเยอะมากกว่านี้
รวมตัวไหมลูก
100นี่ประมาณกี่ตัวครับ ได้นับไหม หรือว่าแม่ค้าจ้วงอย่างเดียว
แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ไซส์กุ้งมาแต่ก็ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ เยอะนะเนี่ยครับ
15
คือบอกได้เลยแม่ค้าร้านนี้มือหนัก
โอเค หนูไม่เอาข้าวโพดนะมะม่วงอย่างเดียวนะ ทอดไหมคะเลือกได้ถามได้เลย
นี่ฮะ
ขอทางค่ะ
ช่วงนี้เปิดตลาดใหม่เนี่ย หน้าร้านก็จะ ยังไม่ยาวเหมือนช่วงที่ขายดีๆนะครับ
ผู้ช่วยยังไม่มา
ผู้ช่วยก็ยังไม่มาด้วย เดี๋ยวรออะไรเข้าที่เราจะได้เห็นหน้าร้าน ยาวหลายเมตรอีกนะครับ
ไปไกลแล้วเดี๋ยวนี้
มีข้าวผัดมีกะเพราหมู
อันนี้ทำเลยป่ะแยกแล้วเดี๋ยวทำเลย ทำเลย ข้างหนึ่งปูม้ากุ้ง ไม่หอมแดง
กั้งที่นี่ใช้เป็นไซส์ใหญ่เลยนะครับ นี่นะ ให้ดูอีกทีนึง
ไม่หอมแดง
สองยี่จ้ะ
โอ้โหแล้วเนื้อแน่นมากเลยนะ
แน่นแน่นกล้ามเนื้อแน่น
อันนี้ก็คือ 50 บาท
50 บาท
50 บาทนะครับ ใครอยากทานกั้งทานปูสดๆก็อย่างละ50 บาทเท่านั้น พิกัดก็ตลาดมืดหรือตลาดนัดศาลารวมใจชนนะครับ ก็จะอยู่ติดกับ หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับหาง่าย ก็จะมีทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะครับ
สวยเลือกเลยค่ะอะไรบ้างจ๊ะ
ยำสูตรพริก2แบบ
ใส่มะม่วงหรือข้าวโพดจ๊ะ ยำไปเลย ส่งมาเลยนะ จ้าได้ค่ะ เองเอาตั๋วไปด้วยนะคะลูกค้า สั่งได้นะคะเลือกดูก่อนจ้า เที่ยวอะไรคะ ของลมกุ้งสุกเนาะ
มะม่วงข้าวโพดจ้ะ มะม่วงหรือข้าวโพดหรือสองอย่าง มะม่วงข้าวโพดใส่ถุงใส่ถ้วยจ้ะ ใส่ถุงแยกไหมมะม่วงข้าวโพดอ่ะ โพดไปเลยเนาะเป็นกลางนะจ๊ะ100จ้ะ มะม่วงอะไรคะ
ลูกค้าสั่งด้านนี้เลยค่ะเดี๋ยวลูกค้าก็ได้เลยจ้าคิวไม่เยอะนะคะสั่งก่อนนะคะสั่งก่อนยืนรอนะ
แป๊บนึงนะเนี่ยมะม่วงประกอบยำเลยหรือแยกคะแยกค่ะ
50 ทุกเมนูนะคะ เลือกดูก่อนนะคะ
ประกอบแยก40 บาทจ้า แกเนาะ
จะสั่งที่พี่เขาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จดเอาตั๋วให้นะคะ
นางรมเนาะ นางรมเผ็ดไหม เผ็ดกลาง ยำไปเลยนะจ๊ะใส่ถุงเนาะ50โอเค50 บาทจ้า
อยู่ร้านลำต้องระวังพริกนะคะ
อันนี้ตั๋วเองนะ
ถ่ายอยู่พริกกระเด็นเข้าตาละหาตรึมเลยครับ เพราะแม่ค้าโดนจนชินแล้ว ฝากกันไว้นะครับ ใครอยากทานยำรสแซ่บๆ ส่วนรสชาติยำที่นี่จะไม่เน้นออกหวานเนาะ
ม้าบวกกั้ง มะม่วงข้าวโพด
จะเป็นยำจ๋าเลยนะอันนี้น่าทานมากเลยครับ อันนี้คือหอยนางรมกับกุ้งลวกเนาะ
เลยเนาะกลางเนาะ ใส่ถุงนะคะ100จ้า เดี๋ยวนะจ๊ะหอยนางรมกุ้งสดเนาะ ใส่มะม่วงอย่างเดียวเนาะหรือมะม่วงข้าวโพด ม่วงโพดยำเผ็ดกลางนะคะ100จ้า
วัตถุดิบ ส่วนมะม่วงที่อยู่ด้านหน้าไม่เกี่ยวนะครับ โอ้โห ดูมะม่วงนะครับ เตรียมมา ของถุงใหญ่ครับ ถ้าผมเก็บตังค์เนี่ยผมได้100แล้วครับ
ถ้าผ่านทางใช่ไหมคะสั่งได้นะคะพี่ยำไหมคะ
ร้านข้าวของก็ ทำกันไม่ทันแล้วครับ มะม่วงที่นี่ซอยเป็นเส้นสวยมากเลยครับ ใช้มือซอยปกติใช่ไหม
ค่ะซอยมือค่ะ
ซอยได้เส้นเข้ากันด้วย ใครเป็นคนซอยอ่ะ
แม่ค่ะ
โอ้
เช้ามาก็จะต้องบรรเลงแล้วค่ะครึ่งวัน7 โมงถึงเที่ยง จะของม่วง เที่ยว
เรียกได้ว่าเป็นงานละเอียด ทีเดียวนะครับ ก็ให้ชมกันเป็นยำสุดท้ายนะครับเป็นยำปูม้าเหรอครับ
มาบวกกั้งค่ะ
ปูที่นี่จะใช้เป็นปูอวนลากเนาะเขาเรียกปูอวนลอยเนาะ
อวนลอยค่ะจะไม่มีที่โขด
ก็เลย ไม่จำเป็นจะต้องล้างมาก่อนนะครับเพราะว่า
ล้างเกลือมาแล้วค่ะแต่ว่า
ล้างมาแล้ว
ต้องซาวเกลือมาก่อน
ครับ ก็คือ ล้างขั้นตอนแรกมาก่อน
ใช่
จุดเด่นของปูประเภทนี้ก็คือเขาจะไม่มีโคลนนะครับ
เพราะถ้า
เพราะเป็นปูอวนลอย
ไม่มีเลยอ่ะ
ต่อมาชิมดูสักครั้ง
มีน้อย
ทราบนะครับว่า
หอยแครงใส่ข้าวโพดหรือ
ปูชลบุรี
แล้วก่อนค่ะลูกค้าสั่งของด้านข้างนะคะ
รสชาติดีขนาดไหนนะครับ
หอยแครงข้าวโพดมะม่วงจ๊ะ
แต่ผมชอบกั้งมากเลย
ข้าวโพดก็ได้ค่ะ
มีไข่ด้วย
ข้าวโพดเผ็ดเผ็ด
<laughs> กั้งไข่
เลือกก่อนจ้ะ
หน้านี้ก็มีไข่เหรอ
มีค่ะ จะมีมาเป็นบางตัว
อ๋อ
ลูกค้าต้องวัดดวงเอา
ข้าวไฟอ่ะ
แต่ขนาดนี้บอกได้เลยว่า
ยำหมูยอ
บึ้ม
หมูยอใส่ข้าวโพดหรือมะม่วงจ๊ะ เอาเผ็ดๆเหมือนกันไหม100ค่ะ
เองรับตั๋วก่อนนะคะ
ไม่ว่า3-4 คิวแป๊บเดียว
อันนี้ก็คือ100 บาทเนาะ นี่นะครับ ครึ่งกระมังเลยครับ
สั่งไว้ก่อนนะคะ
นี่นะครับบรรยากาศ ขนาดตลาดเพิ่งเปิดนะครับโอ้โหลูกค้า โอเคนะครับคลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ